สวัสดีครับ คลิปนี้นำเสนอวิธีการใช้งานเครื่องปริ้นสติกเกอร์กันน้ำ ยี่ห้อ NIIMBOT นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น D หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ สำหรับเครื่องปริ้นสติกเกอร์ตัวนี้ก็ค่อนข้างใช้ดีโอเค แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องตัดสติกเกอร์ให้มันวุ่นวายนะครับ เนื่องจากว่าเขามีสติกเกอร์แบบ พอดีออกแบบมาให้สำหรับขนาดได้มาตรฐาน สามารถที่จะแกะแปะได้เลยนะครับ ตัวสติกเกอร์จะต้องเป็นรุ่นที่ออกแบบมาสำหรับเฉพาะงานนะครับ ผมซื้อรุ่นนี้มาเป็นรุ่นที่เอาไว้ติดกับสายแลนทำเป็นแท็ก เอาไว้หาปลายสายง่ายๆนั่นเองนะครับ เวลาที่เราแกะก็คือแกะทั้งหมดเนี่ยแล้วไปม้วนใส่ปลายสายแลนนะครับทำให้เขาเป็น label ออกมา ตัวนี้เราต้องซื้อเฉพาะรุ่น แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นขนาดของเขาที่เราเลือกซื้อได้ในหน้าร้านนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเอามาใส่ได้ ตามขนาด ผมเคยรีวิวตัวนี้ไปแล้วเป็นการแนะนำสินค้าแล้วก็ทดสอบเล็กน้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาทำใน iPhone ให้ดูนะครับว่าเราสามารถเชื่อมต่อได้ยังไงบ้าง สำหรับ NIIMBOT หนึ่งศูนย์หนึ่ง ตัวนี้นะครับ เป็นพอร์ต ยู เอส บี ซี ชาร์จเร็ว รู้สึกว่าชาร์จได้เร็วดีนะครับ มีโลโก้อยู่ด้านบนเปิดตรงนี้นะครับ ถอยมานิดนึงกดถอยมาทางซ้ายนะครับ แล้วก็เปิดออกมา หัวพิมพ์ หัวพิมพ์จะอยู่ตรงนี้ เป็นหัวพิมพ์ความร้อนนะครับ ซึ่งสติกเกอร์ที่ใช้จะต้องเป็นสติกเกอร์ที่เป็นกันน้ำ เหมือนเขาจะมีแบบไม่กันน้ำด้วยนะ เขามีตัวฉีกอยู่ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าใช้กับรุ่นที่ฉีกได้ไหมแต่มันไม่คม นะครับ ดูเหมือนจะได้นะ ก็คงโอเคระดับหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นลูกยาง แล้วก็ตรงนี้เป็นเซ็นเซอร์ครับ สามารถที่จะแปะลงไปปิด เปิดแบบนี้นะครับ มีบริเวณนี้ที่เอาไว้กำหนดขนาด สามารถใส่ขนาดใหญ่ได้ หรือขนาดเล็กคุณก็สวมตรงนี้ลงไป เพื่อเป็นช่องกั้นนะครับ ให้สามารถใช้งานฝั่งนี้ หรือทั้งหมด สำหรับการใช้งานเนี่ยครับ มันจะเป็นฝั่งนี้ลงไปแบบนี้เลยนะครับ หรือถ้าต้องการใช้ขนาดใหญ่ก็ขนาดใหญ่ตัวนี้ สามารถใส่ได้สองขนาดนะครับ แต่ความยาวเนี่ยมีได้ไม่จำกัดขึ้นอยู่กับการออกแบบของตัวสติกเกอร์ที่คุณเลือกซื้อมานะครับ มีเท่านี้ สำหรับวิธีการใช้งาน ผมจะปริ้นส่วนที่เป็น label นะครับ ผมก็จะแกะ สติกเกอร์ตัวนี้ออกมา เป็นตัวแปะชั่วคราวนะครับ เวลาเราแกะก็ค่อยๆลอก ออกมาแบบนี้ เนี่ยครับ เราก็เอาตัวนี้แปะไว้ก่อน ให้คุณใส่กลับด้าน เพราะว่าหัวปริ้นเขาอยู่ฝั่งนี้ หัวปริ้นอยู่ฝั่งนี้ ฉะนั้นเราจะต้องเอาด้านนี้มาแปะใส่ มันจะเป็นแบบนี้ ถ้าใส่แบบเนี้ย มันจะกลับด้านนะครับ ให้ใส่แบบนี้ ลงไป เนี่ยครับ มันจะเป็นลักษณะนี้นะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเขาจะหมุนหาเองนะครับ แล้วก็ปิด การใส่สติกเกอร์มีเท่านี้ จะขนาดใหญ่ขนาดเล็ก คุณก็ปรับตัวขอบของตัวแกนด้านในเอานะครับ เรียบร้อย เปิดครับ ในการใช้งานตอนแรกเขาก็จะกระพริบนะครับ กรณีแบบนี้คือยังไม่เชื่อมต่อ เราก็ดาวน์โหลดแอปมา ใน Play Store ก็ได้ App Store ก็ได้ เป็นแอปชื่อ NIIMBOT นะครับ ตัวนี้ รับ แอปตัวนี้ชื่อเดียวกันมีทั้งใน Android แล้วก็มีทั้งใน Apple Store นะครับ เปิดใช้งาน ในการเปิดครั้งแรกก็จะมีให้กดตกลง มีให้เข้าสู่ระบบแนะนำช่วยเหลืออะไรพวกนี้ครับ ข้ามได้เลย เข้าสู่ระบบด้วยนะครับ หรือถ้าคุณไม่อยากเข้าสู่ระบบคุณก็ใช้งานได้นะ สามารถที่จะเชื่อมต่อได้เลยนะครับ ก็โอเค เนี่ยเจอแล้วง่ายมากๆ ถ้าไฟกระพริบอยู่เนี่ยก็สามารถกดเชื่อมต่อได้เลย ถ้าเกิดไฟไม่กระพริบก็กดค้างให้เขากระพริบนะครับ กระพริบแบบนี้ เชื่อมต่อ โอเค เชื่อมต่อได้แล้วนะครับ ข้อดีของเครื่องปริ้น NIIMBOT ตัวนี้ กรณีที่คุณไม่ได้เปิดแอปเนี่ย เขาก็จะอยู่ในสถานะต้องการเชื่อมต่อตลอดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดแอปนะครับ เขาจะเข้าโหมดการรอเชื่อมต่อเสมอ นี่นะครับ เราไม่ต้องกดตัวนี้ก็ได้นะ ตอนแรกผมก็เข้าใจว่าต้องกดเสมอจริงๆ เวลาที่เราปิดแอปเนี่ย เขาจะเข้าสู่โหมดกระพริบรอตลอด ซึ่งค่อนข้างดีนะครับ ถือว่าสะดวกดี ในกรณีที่คุณสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมสมัครด้วย Facebook ก็จะเข้ามาเป็นแบบนี้ เราจะสามารถเข้าถึงส่วนอื่นๆได้อุปกรณ์ของเรา Serial Number แล้วก็เวอร์ชันอะไรพวกนี้นะครับ สามารถเข้ามาดูเทมเพลตและสร้างเทมเพลตจัดการเทมเพลตได้นะครับ เขามีแบตเตอรี่บอกอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ให้สังเกตกระดาษแล้วก็ทิศทางนะครับ กระดาษจะเป็นลักษณะที่สองแผ่นประกบกันเนื่องจากว่าเวลาที่เราใช้เนี่ยเราก็จะมีส่วนที่ไปพันรอบสายแลนรอบสายไฟนะครับ ทิศทางเขาจะวิ่งไปทางนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการให้เป็นลักษณะไหนเราสามารถกลับด้านได้นะครับ ให้กดเข้าไปแล้วก็ดับเบิลคลิกก็ได้ครับ เพื่อแก้ไขเขาจะขึ้นมาเป็นแบบนี้ ผมใส่เป็น เอ็น เอ เอส โอเค จากนั้นเลื่อนนิดนึงเพื่อให้อยู่ฝั่งนี้ ก็ได้แล้วครับ เสร็จแล้วครับ คุณจะปรับรูปแบบตัวอักษร เล็กลงใหญ่ขึ้นก็แล้วแต่ได้หมดเลยนะครับ เสร็จแล้วครับ เรียบร้อยพร้อมนะครับ แล้วก็กดที่ว่างหนึ่งครั้ง เขาจะเข้ามาสู่หน้าแรกแบบนี้นะครับ พร้อมแล้วก็พิมพ์ ความเข้มปกติครับ แล้วก็จำนวนพิมพ์ ผมพิมพ์หนึ่งดูก่อนนะครับ แล้วก็พิมพ์ มาแล้วครับ เขาบอกว่ากระดาษผิดปกติ เช็คสักหน่อย กระดาษน่าจะยังไม่มา เราต้องเหลือปลายให้เขานิดนึง ต้องให้เกยออกมานิดนึงครับ แบบนี้เนี่ยครับ เกยออกมานิดนึงนะ แล้วเขาจะขยับเองนะครับ ยกเลิกการพิมพ์ พิมพ์ต่อครับ โอเค มาแล้วครับ ดูเหมือนว่าเขาจะโผล่ออกมาเยอะนิดนึงนะครับ จริงๆเรามาฝั่งนี้ก็ได้ หรือจะมาฝั่งนี้ก็ได้ เนี่ยครับ พอพับแล้วมันจะเป็นแบบนี้ แนะนำว่าให้เลื่อนขยับมาอีกฝั่งหนึ่ง เพราะว่าสุดท้ายเราพับ แล้วก็เอาตัวนี้ไปพันนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ เหมือนแผ่นแรกเราต้องทำให้ประกบพอดี ผมยื่นออกมาเยอะไปหน่อยนะครับ ต้องพอดีพอดีขอบตรงนี้นะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาเลื่อนตำแหน่งนิดนึงนะครับ ถอยกลับไป ผมจะเลื่อนมาฝั่งนี้ ให้พอดี เสร็จแล้วก็ พิมพ์ครับ กดที่ว่าง พิมพ์ พิมพ์สองใบครับ โอเค พิมพ์ โอเค มาแล้วครับ เราก็ฉีก คุณก็จะได้สติกเกอร์กันน้ำแบบนี้ครับ สามารถที่จะเอาไปแปะได้เลย เป็นลาเบลสวยงามนะครับ มันก็จะอยู่ท่านี้ พับครึ่งนะครับ ไอ พี แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะว่างๆ สามารถใส่ข้อความได้นะ หรือจะพิมพ์ ไอ พี สองเบอร์ฝั่งนี้ก็ได้นะครับ เพื่อให้ง่าย จริงๆ ถ้าพิมพ์สองฝั่งเนี่ยจะสวยมากๆนะครับ ก็โอเค นี่เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นแบบแรก กรณีที่คุณต้องการเปลี่ยนกระดาษก็ถอดออกแค่นี้ครับ แล้วก็ม้วนตัวนี้เก็บครับ จะมีสติกเกอร์ที่เราถอดเก็บเอาไว้นะครับ เป็นสติกเกอร์แปะ เพื่อเก็บตัวนี้ ให้คุณแปะเอาไว้เรียบร้อยเหมือนเดิมเท่านั้นเองเนี่ยครับ เสร็จแล้วก็เก็บเข้ากล่องนะครับตัวนี้ ส่วนสติกเกอร์อีกตัวหนึ่งก็แกะใช้งาน เขาจะมีที่ให้เราแกะ ก็ค่อยๆครับ ไม่ค่อยแน่นนะครับ สามารถแกะแกะได้ง่ายกว่าตัวที่อยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะแน่นกว่าเหนียวกว่า เก็บเอาไว้แล้วก็ เอามาใส่ ต้องเอาด้านในออกก่อนนะ ตัวนี้เป็นตัวประกบนะครับ กรณีที่จะใช้ไซส์เล็ก ใส่เข้าไป แล้วก็ปล่อยให้เขายื่นออกมานิดนึงนะครับ นิดเดียวยังไงก็ต้องยื่นออกมา เพราะว่าถ้าไม่ยื่นเนี่ยสติกเกอร์เขาจะออกมาไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ กดเข้าไปนะครับ ต้องถอยหลังนิดนึง จัดใหม่ได้ครับไม่เป็นไรนะครับ จัดใหม่เองได้เลย โอเค แค่มีเกยขึ้นมาแค่นี้ก็ได้แล้วครับ เสร็จแล้ว เขาจะเจอกระดาษเองนะครับ เมื่อสักครู่ ถ้าสังเกตดูก็จะเห็นว่า เขาเจอกระดาษแล้วเรียบร้อย เจอขนาด สองเซนคูณ สี่จุดห้า นะครับ โอเค ใช้สิ่งนี้ มาแล้ว ถ้าไม่เอาก็ลบออกครับ อ่า ดับเบิลคลิกแล้วลบออกแบบนี้เลย ส่วนตัวนี้ ขึ้นอยู่กับกระดาษนะครับ ว่าใหญ่ไปหรือเปล่า ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะ แก้ไขให้ดูสวยๆ ก็ทำเป็นสองบรรทัดครับ ตัวนี้ก็อาจจะ duplicate มาหน่อยนะครับ เสร็จแล้ว พร้อมครับ อ่า เรียบร้อยประมาณนี้ แล้วก็พิมพ์ครับ พิมพ์หนึ่งนะ โอเค มาแล้วครับ ขนาดได้ อ่า โอเค เนี่ยครับ จะได้แบบนี้ สวยงาม เหมาะกับการเอาไปแปะหน้าเครื่องมากนะครับ ตัวนี้เป็นปริ้นความร้อน โดนน้ำไม่เป็นไร สบายๆ นะครับ ก็เป็นปรินเตอร์สติกเกอร์กันน้ำเอาไว้แปะสินค้า หรือแปะพวกขวดอะไรพวกนี้ที่ต้องการความสวยงามและการคงทนนะครับ สติกเกอร์ตัวนี้กันน้ำได้ ถามว่าโอเคไหม ผมก็คิดว่าต้นทุนมันสูงอยู่สำหรับสติกเกอร์แบบนี้แผ่นหนึ่งนี่ก็หลายตังค์ม้วนหนึ่งร้อยกว่าบาทเลยนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบบาท แต่ถ้าเกิดเอามาใช้งานจริงจังแล้วก็ต้องการความคงทนเนี่ยมันคุ้มอยู่แล้ว สังเกตดูครับ มันบางๆแล้วมันค่อนข้างเยอะนะ คุณก็ลองอ่านสเปคดู ผมเอามา แนะนำแล้วก็เอามาเป็นวิธีการใช้งานไว้ให้นะครับ จริงๆก็เคยมีทำรีวิวของการเชื่อมต่อใน Android ไว้แล้วล่ะ แต่ว่าคลิปนี้มาทำใน iPhone นะครับ ก็เป็นอีกสินค้าตัวหนึ่งที่รู้สึกว่าใช้งานง่ายเหมาะกับการพกพา แต่มันเป็นปริ้นสติกเกอร์นะครับ ไม่ใช่ปริ้นใบปะหน้านะ ตัวนี้จะค่อนข้างลงทุนสูงกับการใช้งานเอาไว้ปริ้นติด พวกอุปกรณ์ไฟฟ้า พวกมือถืออะไรพวกนี้มันสวยงาม แล้วมันกันน้ำได้ มันเป็นวาวๆมันๆ ปากกาเขียนไม่ได้นะครับ ต้องใช้เมจิกเป็น permanent ถึงจะเขียนได้นะครับสำหรับท่านใดที่อยากให้ทดสอบตรงไหน หรือมีคำถามก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลย เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปเพิ่มมาให้ หรือตอบใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ